สวัสดีครับ คุณผู้ชมคงพบเจอกับปัญหาสุนัขจรจัดนะครับที่เดินอยู่ตามทางถนนครับตามวัดหรือสถานที่ต่างๆครับโดยสุนัขพวกนี้นะครับอาจจะสร้างปัญหาโดยการไล่เห่าหรือไล่กัดผู้ที่สัญจรผ่านไปมา หรือผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะได้นะครับจนอาจจะก่ออันตรายให้กับผู้ที่ขับขี่หรือตัวสุนัขเองด้วยนะครับและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เกาะสุนัขพุทธมณฑลสายสี่นะครับซึ่งเป็นที่รับเลี้ยงสุนัขทั้งหลายนะครับที่ถูกทิ้งหรือหลงมาบ้างครับวันนี้นะครับเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับผู้ที่ดูแลที่แห่งนี้นะครับว่าเขามีความเป็นมายังไงหรือเขามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างนะครับที่มาดูแลสุนัขพวกนี้ครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับป้ารื่นนะครับผู้ที่ดูแลเกาะสุนัขแห่งนี้ครับสวัสดีครับป้ารื่น
สวัสดี
ครับป้ารื่นมีความเป็นมายังไงครับ ที่นี่ครับ
อ๋อหมามันไปกัดคนวิ่งเขากัดนักเรียนก็เลยร้องเรียนผอ
ครับ
ผออำนาจบุญสิริท่านไม่รู้ทำยังไงก็เลยตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนมีเกาะข้างในเกาะกลางน้ำ พอหมามันเยอะขึ้นมันก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้
ฮะ แล้วทำไมถึงเลือกที่มาดูแลสุนัขจรจัดครับ
อ๋อ ป้าเป็นคนชอบเลี้ยงน้องหมา เมื่อก่อนที่ไม่มีเกาะตรงนี้ป้าก็เลี้ยงอยู่ เขาก็เลยเอามาไว้ตรงนี้พื้นที่ที่หัวหน้าป้ารับผิดชอบ
อ่า อ่าฝากถึงคนที่สนใจจะนำอาหารมาให้และนำกลับไปเลี้ยงครับ
ได้ ถ้า คนที่จะมา ที่เนี่ยให้ซื้อข้าวก็ได้อาหารเม็ดก็ได้ข้าวสารอาหารเม็ดเอามาให้ที่โดยตรงเลย
โอเคครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณป้ารื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีความประสงค์อยากจะนำอาหารมาบริจาคครับหรือว่านำสุนัขกลับไปอุปการะนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เกาะสุนัขโดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราได้หมดลงแล้วครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ